สวัสดีค่ะทุกคน ยังจำกันได้บ่ มื้อนี้นะคะ โอ้โห ก็แบบห่างหายจากการเฮ็ดคลิปไปโดน โดนแฮงนะคะ เป็นปีเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เออยู่ประเทศไทยแล้วค่ะทุกคนค่ะ ก็เลยว่ามื้อนี้อยู่ใกล้สนามบินนะคะ ก็เลยได้ข่าวว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นอยู่แถวสมุทรปราการนะคะ ก็เลยว่า เฮ้ย หรือเราจะไปดูอะไรอย่างงี้ เพราะว่ามื้ออื่นก็สิบินแล้วค่ะพี่น้องค่ะ คือใจสู้มากนะคะ คือจั่งใดก็ตาม ฉันจะต้องไปเห็นด้วยตาเนื้อของฉันให้ได้ แล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไงทุกคน ว่าฉันจะได้ไปไหม คือแบบแต่เอก็บ่มั่นใจนะคะพี่น้องว่าสิได้ไปบ่ เพราะว่าต้องไปเฮ็ดธุระก่อน แล้วก็ถ้าสมมุติมีเวลาหรือว่าบ่ดึกเกินไปก็จะลองไปหาน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ หวังว่าจะได้เจอนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ฉันด้วย ไปกันค่ะทุกคน คันผู้ใดเห็นอยู่หน้างานกะทักทายกันแหน่เด้อจ้าเด้อ บ่ฮู้จักไผเลย ไปแบบสุ่มสี่สุ่มแปดไปเลยนะจ๊ะทุกคน คือว่า กำลังเดินไปหาแท็กซี่ค่ะทุกคน